ลุยเลย เข้าครับ
มาทุกคน
เอา เปิดก่อนเลยมันก็ได้
เอา กินข้าวเที่ยงนำกัน วันนี้มาติดจักจั่นเนาะ นี่ จักจั่น เบิ่ง จักจั่นมันต้องกินกับผักติ้วเนาะ
ผักติ้ว ผักกระโดนพร้อมนะ
ติ้วผักกระโดน
ไข่มดแดงพร้อมนะ
จ้ำแจ่วก่อน ไข่มดแดง
โอ้
ไข่มดแดง จักจั่น อื้อหือ สุดยอดเลย
คักขนาดนั้น ตัวแม่นะ เบิ่งสิตัวแม่ อันนี้ตัวแม่นะ ไข่มดแดง ทุกคน มื้อนี้ติดจักจั่นเนาะ จั่งใด ดอนนี่บ่มื้อนี้
ดอนนี่ละ
วานนี้ก็เอาดอนนี่เนาะ
เออ
โอ้ เฮามาสองคนมื้อนี้ทุกคน ขี่รถ
เดี๋ยวนี้บ่เสียงจั่นฮ้อง
ได้ยินบ่ ทางผู้ เดี๋ยว ทางป่ามิก นี่เนาะ ไม้ยาว ยาวเติบ ออก เดี๋ยวสิใส่นั่นเด้ น้อยพอดีงามเลย น้อย น้อยยาวๆ เดือดๆ เลยนะ สวย เอ้ย มาเบิ่งตังเฮาเนาะ ได้การนี่
เผาเนาะ เผา ใช้งานแล้ววานนี้
เผาแต่วานนี้ โอ้ เผาแต่วานนี้ คงจะได้หาบกินกัน โอเคเนาะ ไป ลุยเลย
เลยเนาะ
นี่ ไปแล้ว ไปไหน
เพิ่งของ
เพิ่งของ โอ้ เต็มเลย
ประมาณนี้
นี่นะ เต็มเลยนะกุ๊กนี่นะครับ
ขึ้นแล้ว
เบิ่งสิติดแล้วเนาะ ติดให้เบิ่ง
มันโชว์เลยเนี่ย
ติดโชว์เลย เด้อ
นั่นเลย นั่นเลย นี่ก็
เด้อ กกนี่
อ๋อ
นี่เลย ซูมเลย ซูม เห็นไหม
เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ปั๊บ เอ้ย เรียบร้อย ตัวที่สอง
ไปเลย สองต้นเลย
ไปกันเนาะ ไปกัน โอเค ลงมาเลย โอ้โห อ๋อ จั่นเนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่วะ
ตัวแม่
ติดจักจั่นไปโคก เสียงมันเริ่มจะฮ้องแล้วเนาะ เพราะเขามาหลาย เต็มถุงยาง
ประมาณ 50 โต
50 บ่ โอเคนะ
โอเค
เดี๋ยวเราเบิ่งทางใหม่
ฮ้อนแฮงขนาด ฮ้อนตับแตกเลย ประมาณ 10 โมงนี่ยังฮ้อนขนาดนี้ ตอนนี้เฮาสิย้ายไปบ่อนใหม่เนาะ มันเบิดแล้วมื้อนี้ มีหลายคนมาเนาะ มันยู้เอารถอยู่นะ <laughs> ยู้ลัดดอนเนาะ มันขี่ไปย่านเหยียบหนามเนาะ สิได้ย่างเมือ เลยยู้ฮอดหนทาง หนทาง เห็นบ่ อันนั้นรถไถเขาเจ้า เจ้ามาที่เจ้าขี่รถไถมา พี่ พี่ ทางพี่ โอเคเนาะ ไปฮอดหม่องใหม่ที่ไทย ตอนนี้ได้ประมาณ 100 กว่า หาแต่ฮอดโค้งเนาะ ล้างมือ มาล้างมือกินข้าวแล้ว
ล้างน้ำ
ก๊อกอยู่เด้นี่ โอ้ น้ำมันไหลลงก่อน
โอ้ โห แห้งเลยน้ำเนาะ ล้างหน้าล้างตาเนาะ ล้างก๊อกอยู่โคก
แห้งแล้วโค้งเนาะ เป็นหมากเนาะ
โอเคเนาะ ไปกินข้าวได้บ่ ล้างมือกินข้าว
โอ้ เย็นขนาดนั้น มีน้ำสร้างอีก โชคดีขนาดนี้ เที่ยงแล้ว นี่เบิ่งสำ กินข้าวอยู่นี่นะมันนี่ เบิ่งเนาะ ได้หยังมา ไข่มดแดงเนาะ โอ้ ผักกระโดนเนาะนี่
ผักกระโดน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ฮังน้อยๆ เนาะนี่เนาะ โอ้ ที่เดียว มีแต่ไข่งามๆ เลย
มันติ้วนะ กินกับจักจั่น
เต็มหมดแล้ว
เนาะ กินหลานทันนี้พอ
ตอนนี้พอ เห็นบ่ มันมีห้องลายนะ คันห้องลายเจอ เต็มห้องแท้ๆ ไปกินข้าวเลย
กินข้าว พักก่อน พักก่อนธรรมดานะ
ไข่มดแดงเขาเทลงนี่ได้ปะ
ไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงสองสามฮังได้นี่
ฮังน้อยเนาะ
ฮังน้อยๆ ส่ำกำปั้นนะ
คันฮังใหญ่นี่เจอสวยกว่านี้นะ เต็มเลยถุงนี่
สองนี่เนาะ
โอ้ ตัวนี้ไข่งามๆ นะบอส
ไข่คอเป้งๆ เลย สดๆ เลยนี่ อยู่โคก
โคตรสดเลยนะ แม่มันยังไม่ตายดิ้น ใส่กับแจ่วหมากเผ็ด เผ็ดดิบเลย
ดิบ
บีบลงไป ได้ปะ โอ้
ฮ้องคักอยู่กัน กินแบบนี้ก่อนเนาะ
งาม สิไปเนาะ ลุยเลย เข้าครับ
ทุกคน
อ่ะ เปิดก่อนเลยมันก็ได้
อ๋อ กินข้าวเที่ยงนำกัน อันนี้มาติดจักจั่นเนาะ นี่จักจั่น เบิ่ง จักจั่นมันต้องกินกับผักติ้วเนาะ
ผักติ้ว ผักกระโดนหั่นนะ
ติ้วผักกระโดน
ไข่มดแดงหั่นนะ
จ้ำแจ่วก่อน ไข่มดแดง
โอ้
ไข่มดแดง จักจั่น อื้อหือ สุดยอดเหรอ
คักขนาดนั้น ตัวแม่นะ เบิ่งดีๆ ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่นะ ไข่มดแดง เจ้ามือก่อน กินข้าวหาเองนะ น้ำจักจั่น ใส่เติบ
สอง สาม เก้า ปลาย
เก้าปลาย
หก เจ็ด
นับเบิ่ง เจ้ามือก่อนนะ ไปกินข้าวอิ่มอยากนอนแล้ว มันเย็นเลยนะ มันคุ้มคอนะฮะ แต่อยากเป็นห้อง เดี๋ยวไปอยู่ในตารางงานเตียง เห็นบ่ มันแห้งแล้งเกินไปเนาะ มันอยู่ได้เฉพาะยามฝน นั่นแหละครับ
นั่นแหละ
อันนี้นอนก่อน ขอนอนจักหน่อยก่อน เอาไว้ กินข้าวอิ่มมาต้องอยากนอน ลมเย็นดี ตอนยังน้อยก็แนวนี้แหละ มาติดจักจั่นโคก น้ำนี่ โอ้ย ได้แต่ขวดเดียว น้ำนี่มันบ่มีเด้ บ่มีน้ำสั่งก็คืออยู่นี่นะ แต่ก่อนหิวน้ำมาใส่กระตุก ล้างมือนี่บ่ได้ล้างนะ จกกินเลย ย่านเบิดเด้ ตุกใหญ่ก็ตายนะ ก็เลยได้ตุกน้อยเนาะ กินข้าวนี่บ่ได้ล้างมือเลย จกกินเลย ตังติดมือ เหนียวเต็มมือ อันนี้ยังไม่ได้ล้างมือเนาะ ตอนยังน้อยบ่ได้ล้างมือเลย โอเคเนาะ ขอนอนพักจักแป๊บหนึ่ง